สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้คุณก็อยู่ที่งาน Thailand Mobile Expo ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยเขาจะจัดตั้งแต่วันที่ แปด นะคะถึงวันที่ สิบเอ็ด นะคะเดือนพฤษภาคมนี้เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็งานนี้นะคะจัดอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะคุณก็อยู่กับแพนนะคะที่บูธของ Microsoft ด้านหลังนี่เลยนี่นะคะใหญ่โตอลังการมากนะคะ แล้วก็หลายท่านเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงบนเวทีเขียนว่า Nokia Lumia เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ Nokia ของเราเนี่ยก็ได้อยู่ภายใต้อ้อมอกนะคะของ Microsoft เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้มานำเสนอนะคะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะ แปดจุดหนึ่ง รุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่คุณไม่เคยพบที่ไหนแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะที่บูธของเราที่บูธ Microsoft นะคะคุณก็จะได้พบกับของแถม แล้วก็เรียกว่าพิเศษสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์ฟรีถึง สามร้อย บาททุกรุ่นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มเขาเรียกว่าบัตรกำนัลนะคะฟรีถึง ห้าสิบ บาทสำหรับ Mister Cup นั่นเองกับ หนึ่งร้อย ท่านแรกต่อวันนะโหสุดยอดเลยทีเดียวค่ะกับบูธของ Microsoft นั่นเองอย่าลืมนะคะ แปดถึงสิบเอ็ด นะคะพฤษภาคมนี้ค่ะที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะคะในงาน Thailand Mobile Expo ปี สองพันสิบสี่ อย่าพลาดกับบูธ Microsoft เด็ดขาดค่ะ แล้วเจอกันค่ะ